ในช่วงแรกวิดีโอคลิป Kony2012 ได้รับการตอบรับที่ดีมาก แต่ต่อมาก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบออกมาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโปร่งใสของเงินบริจาค การตั้งคำถามว่าทำไมจึงเพิ่งทำคลิปชิ้นนี้ ทั้งๆที่เรื่องของ Joseph Kony มีมานานแล้ว รวมทั้งสารคดีชิ้นนี้ทำเรื่องซับซ้อนที่เกิดขึ้นที่อูกันดาให้ออกมาเป็นเรื่องง่ายเกินไป จนอาจให้ข้อมูลที่แท้จริงไม่ครบถ้วน หรือแม้แต่ว่าการทำแคมเปญอย่างนี้จะช่วยให้จับโคนี่ได้จริงๆหรือ นี่คือผลพวงอีกด้านของความโด่งดังของแคมเปญ Kony2012 ที่ด้านหนึ่งก็ประสบความสำเร็จในแง่ที่ทำให้คนรู้จัก Joseph Kony แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ตามมาด้วยการตั้งคำถาม การตรวจสอบที่เข้มข้นและการต่อต้าน จนถึงขนาดที่เจสัน รัสเซลผู้ทำแคมเปญนี้ถึงกับเครียด สติแตก วิ่งแก้ผ้ากลางถนนจนต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวชเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับคลิป Kony2012 นะคะ พอออกมาปั๊บคนสนใจเยอะมากเลย มีทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นบวก แล้วก็ลบด้วย ลบแบบแรงๆเลยก็มีแบบนี้ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ครับผม ผู้วัตถุประสงค์ของผู้ที่ทำคลิปนี้เขาต้องการให้คนรู้จักโคนี่ รู้จักประวัติโคนี่เรียกความสนใจของคนทั่วโลกให้มาสนใจที่ Joseph Kony เนี่ยนะครับซึ่งผมถือว่าเขาประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของการวิจารณ์เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของโลกออนไลน์ ที่เขาจะต้องมีสองอย่างอยู่แล้วเรียกว่าเดี๋ยวนี้ดราม่าในโลกออนไลน์เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีผมมองกลับเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่ามันก็สามารถที่จะตรวจทานกันได้ว่าสิ่งที่เขานำเสนออยู่ในคลิปนั้นอะไรที่มันเป็นข้อมูลจริงอะไรเป็นข้อมูลที่มันน่าตั้งคำถามเรื่องของการที่จะเน้นให้อเมริกันเป็นพระเอกของโลกอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ชวนถกเถียงสร้างภูมิปัญญาอันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ยังมีคนวิจารณ์นะคะ คลิป Kony2012 เนี่ยว่าทำเรื่องยากซับซ้อนให้เป็นเรื่องที่ง่ายจนเกินไป
ครับ
อาจารย์มองยังไงคะ
ผมถือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเขาวางอยู่แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของคนที่เขาอยากจะดูคลิปตรงนี้เนี่ยคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องการข้อมูลมากไม่ต้องการข้อมูลว่ารัฐบาลอะไรที่ปกครองประเทศนี้อยู่ ประเทศนี้มีปัญหาทางการเมืองอะไรบ้างเศรษฐกิจมีปัญหาอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเขาเลือกตัดข้อมูลบางอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาออก นะครับแต่ปัญหาที่ผมอยากจะแนะนำในส่วนของการรณรงค์อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันง่ายทำความเข้าใจได้ง่ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คลิปไวรัลนี้น่าจะมีต่อไปก็คือว่าทำยังไงที่จะให้คนที่อยากรู้ข้อมูลด้านลึกสามารถที่จะไปได้รับ information ได้รับข้อมูลที่ด้านลึกได้เช่นว่าถ้าอยากได้รับข้อมูลของเรื่องนี้เรื่องนี้ไปดูจากลิงก์นี้ต่อ
ล่าสุด เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา กลุ่ม Invisible Children ได้ปล่อยคลิปวิดีโอ Kony2012 ภาค 2 ออกมา โดยมีเนื้อหาที่ลงลึกเกี่ยวกับ Joseph Kony และรายละเอียดของปัญหานี้มากขึ้น มีการอธิบายถึงวิธีที่โคนี่ลักพาเด็กมาเพื่อฝึกเป็นทหารเด็ก ทั้งนี้เพื่อชี้แจงข้อวิจารณ์ที่ว่าพวกเขาได้นำเสนอปัญหาในอูกันดาง่ายเกินไปกว่าที่เป็นอยู่จริง รวมทั้งยังมีการพูดถึงวิธีแก้ปัญหาต่างๆ เช่น การสร้างบ้านพักให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของโคนี่ แต่ทั้งนี้จุดหมายสูงสุดยังคงเป็นการจับกุมโคนี่ให้ได้นั่นเอง
สำหรับ Kony2012 นะคะ เราสามารถเรียนรู้บทเรียนสำคัญสำคัญอะไรได้บ้างคะ
คืออยากจะบอกว่าพลังที่สำคัญที่สุด ในการสื่อสารนะ power of communication เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สื่อตรงไหนครับ สำคัญที่สุดอยู่ที่กระแส word of mouth พลังในการที่จะพูดกันปากต่อปากนะครับแล้วปรากฏการณ์ Kony เป็นปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นเรื่องพลังของ word of mouth คนเข้าไปดูแล้วกดแชร์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วเราก็ได้เห็นว่ามันก็มีอยู่จริงแล้วมันก็ก้าวข้ามนะครับboundary ทั้งหมดหรือว่า อาณาเขตทั้งหมดได้ครับ
ในภาพรวมเราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากปรากฏการณ์นี้คะ
เราสามารถเรียนรู้ได้ว่าเราสามารถที่จะใช้ Social Media หรือสื่อสังคมออนไลน์นะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในการที่จะรณรงค์บางอย่างได้ ถ้าเราใช้เทคนิคในเรื่องของ Viral Marketing ที่ดีเรารู้ธรรมชาติของ Social Media เรารู้กลุ่มเป้าหมายเรารู้วัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารกับคนจำนวนหนึ่งที่ผมบอกว่าคนจำนวนหนึ่งก็คือว่าโดยว่าคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่นับวันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในคนรุ่นใหม่ๆที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาในโลกของออนไลน์แล้วเขาเติบโตขึ้นมาในโลกของโซเชียลมีเดียแล้วทำยังไงที่ให้เราสามารถที่จะสื่อสารรณรงค์กับเขาได้อย่างรู้เรื่องได้อย่างเข้าใจผมไม่อยากเห็นการรณรงค์ ที่เข้าสู่คนรุ่นใหม่ แต่ยังใช้กรอบคิดของคนรุ่นเก่าใช้สื่อของคนรุ่นเก่าเช่นสมมติว่าคุณจะรณรงค์ขอให้วัยรุ่นไทยทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแต่คุณก็ยังเล่าเรื่องแบบเดิมคุณก็ยังใช้รณรงค์แบบเดิมโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์คุณก็ยังใช้ทีวีซีแบบเดิมๆที่ออกมาเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาก็ดูแล้วเขาก็รับรู้แล้วเขาก็เฉยๆมันไม่รู้สึกอะไรที่มีส่วนร่วมกับเขาเท่าไหร่นะครับอันนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญว่าทำยังไงที่เราจะโดนใจ กับคนกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่ถ้าเกิดว่าเราจะรณรงค์ในเชิงสังคมกับคนกลุ่มนี้นะครับ
วันที่ 20 เมษายนที่จะถึงนี้เป็นวันที่คลิป Kony2012 ระบุเอาไว้เลยนะคะว่าเป็นวันปลุกกระแส Joseph Kony ค่ะ เพราะว่าจะระดมให้คนนั้นเอาโปสเตอร์ของนาย Joseph Kony ไปติดตามมุมต่างๆ หรือว่าถนนสายต่างๆ ทั่วโลกเลยนะคะ เพื่อที่จะปลุกกระแสให้คนนั้นหันมาสนใจกับประเด็นนี้มากยิ่งขึ้น จะปลุกได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย การใช้กลยุทธ์การ marketing ให้คนหันมาสนใจประเด็นที่คนกลุ่มหนึ่งอยากจะให้สนใจ ก็ต้องถือว่าคลิป Kony2012 ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่คงจะมีการศึกษาแล้วก็พูดถึงไปอีกนานค่ะ เราเองก็สามารถหาแง่มุมดีๆ จากปรากฏการณ์นี้ แล้วก็นำมาปรับใช้นะคะ เพื่อที่ให้เกิดประโยชน์กับกรณีของท่านผู้ชมเองได้ในอนาคตด้วยค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ